สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้ Muuyehn Studio อยู่กับไม้ยืนต้นที่ออกดอก บานสะพรั่ง ในช่วงฤดูกาลแห่งความแล้ง หรือในช่วงฤดูที่มีฝนน้อย แล้วก็มีอากาศแห้งมากๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหลังนี้ หลายๆท่านคงจะคุ้นเคย เพราะว่าอยู่ในวรรณกรรมหลายเรื่อง และรวมไปถึงเป็นชื่อของนางเอกของพี่คล้าวในมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะครับ ต้นที่ว่านี้ก็คือต้นทองกวาวครับ เป็นต้นที่มีดอก จำนวนมากแล้วก็สีสันสวยงามเหลือประมาณ อย่างไรก็ตามธรรมชาติให้สีสันของดอกที่สวยงามเช่นนี้ แต่ทรงต้น ก็ไม่ได้สวยงามมีลักษณะสมมาตรอย่างต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ เป็นสิ่งที่ชดเชยกัน ดูเหมือนจะบอกเราว่าไม่มีใครพร้อมสมบูรณ์ไปเสียทั้งหมด เชิญชวนทุกท่านไปทำความรู้จักกับต้นทองกวาวให้มากขึ้นในตอนนี้ครับ ทองกวาวเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองนะครับ มีหลายเอกสารที่ให้ข้อมูลตรงกันว่า เขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดียแล้วก็พม่า นอกจากนี้แล้วยังมีเอกสารที่ระบุว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราด้วย ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงมีการกระจายพันธุ์อยู่ในทั่วทุกภาคของประเทศไทย แต่จะพบเห็นตามธรรมชาติมากหน่อยในพื้นที่ของภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ และขณะที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี้ ก็อยู่ในพื้นแผ่นดินตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะพบว่ามีเจ้าต้นทองกวาวอย่างนี้เต็มไปหมดเลย ในปัจจุบันก็มีการนำเอาทองกวาวไปปลูกประดับในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือพื้นที่สาธารณะต่างๆ แต่ทว่า มีการให้ดอกที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการให้น้ำปริมาณมากๆ กับพื้นที่ที่ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติ ก็จะมีดอกบานสะพรั่งเต็มต้น โดยที่แทบจะไม่มีใบอยู่เลย นั่นเป็นเพราะว่า น้ำและความชื้น มีส่วนสำคัญกับการเจริญเติบโต และก็การเบ่งบานให้ดอกมากๆ ให้น้ำมากไปมีโอกาสที่จะไม่ให้ดอกเลยนะครับ เข้าทำนองว่าบ้าใบนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรู้จักเคล็ดลับในการที่จะทำให้เขาให้ดอกนั้น เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าทองกวาวที่อยู่ข้างหลังมือเย็นนี้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่มีการผลัดใบด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนักพฤกษศาสตร์จัดว่าเขาเป็นไม้ผลัดใบ ก็เป็นเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เขาให้ดอกนั้น ก็จะมีการทิ้งใบหลุดร่วง จนแทบจะหมดทั้งต้นเลย นอกจากนั้นแล้วดอกเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงที่เราเห็นอยู่นี้ ก็จะทยอยหลุดร่วง แล้วก็กลาดเกลื่อนดารดาษบนพื้นดินให้เราเห็นเป็นพื้นสีเขียวส้ม หรือถ้าเป็นพื้นดินตามท้องไร่ท้องนา เราก็จะเห็นเป็นพื้นดินสีน้ำตาลที่สลับกับสีส้มอย่างนี้ ธรรมชาติก็ช่างสรรสร้างให้สวยงามและถือว่าเป็นสีสันของฤดูกาลในช่วงนี้เลยครับ ทองกวาวมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Butea monosperma สำหรับชื่อสกุล Butea ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับท่านที่มีความสำคัญกับพันไม้ในสกุลนี้ นอกจากนี้แล้วชื่อ monosperma ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนักพืชศาสตร์บรรยายหรือพรรณนาให้เห็นว่าเป็นต้นไม้ ที่มีเมล็ดเดี่ยวนั่นเองครับ ชื่อสามัญของทองกวาวก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ เพราะว่าชื่อสามัญของทองกวาวก็คือ Flame of the Forest ซึ่งหมายความว่าสีเพลิงแห่งป่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากคุณลักษณะที่สำคัญของสีดอกของเขา ก็คือเป็นสีแสดแดง หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นสีแสด หรือสีส้มแดงแบบนี้ ซึ่งมีลักษณะของสีคล้ายๆกับเปลวเพลิงนั่นเอง จึงทำให้ได้ชื่อ Flame of the Forest มาครับ กลับมาดูที่เรื่องของดอกครับ ที่เราเห็นว่าเขามีดอกสีแสดแดงแบบนี้ หรืออาจจะเป็นสีส้มแดง เราก็พบว่าเขามีดอกสีเหลือง ดังที่ขึ้นเห็นไว้ตรงนี้นะครับ จะพบว่า ดอกสีเหลืองก็มีความสวยงามไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเจ้าดอกสีส้มนี้เลย หากท่านมีโอกาสสะสมไว้ทั้งสองต้น ก็จะดีไม่น้อยเลยนะครับ เพราะว่ามีความสวยงามแล้วก็ให้ดอกที่บานสะพรั่งเต็มต้นมากๆเลยครับ ดูดารดาษตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามชื่อทองกวาวก็ไม่ใช่ชื่อเดียวในภาษาไทยนะครับ พบว่ามีหลายชื่อมากๆเลย เนื่องจากว่าเขาเป็นไม้พื้นถิ่นของเรากระจายตัวไป ทั่วทุกภาคเลย แล้วที่บ้านของทุกท่าน เรียกทองกวาวว่าอย่างไรบ้าง อย่าลืมทักทายมาคุยกับมือเย็นใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ ด้วยความที่ทองกวาวเป็นไม้ยืนต้น ขนาดกลางมีความสูงราวๆ 6-12 เมตร สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ความสูงของทองกวาวเพียงอย่างเดียวครับ หากแต่ว่าเป็นรูปร่างของทรงพุ่ม ดูเหมือนว่าธรรมชาติจะให้ความสวยงามของดอก ของทองกวาวมาแล้วครับ แต่ต้นของเขาก็จะมีรูปทรงผันแปรไปอาจจะมีบิดเบี้ยวคดงอไปด้านใดด้านหนึ่ง ยากมากๆเลยครับที่เราจะหาทองกวาวที่มีทรงพุ่มสมมาตร พูดง่ายๆก็คือทั้งสองฝั่งมีลักษณะของทรงพุ่ม เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกัน แต่ทรงพุ่มแบบนี้ก็เท่ดีไม่หยอกนะครับ เพราะว่า ทำให้เราไม่สามารถคาดเดากับการเจริญเติบโตของเขาได้ว่าเขาจะชี้ไปด้านไหนมากกว่ากัน แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างมากๆเลยครับ นอกจากดอกที่เป็นเอกลักษณ์ของทองกวาวแล้วนะครับ ตัวใบเขาเองก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่น้อยเลยครับ เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีใบประกอบ 1 ช่อใบนั้น จะมีใบจำนวน 3 ใบย่อยด้วยกัน และตัวใบย่อยนั้นก็มีขนาดใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ เนื้อใบหนาแข็ง โดยที่ผิวใบด้านหน้าก็มีสีเขียวและหลังใบก็จะมีสีเขียวอ่อน เส้นใบชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใบที่มีอายุมากๆขึ้น ก็จะมีลักษณะของความแข็งหรือเนื้อใบหนาพอสมควรเลย เจ้าใบเหล่านี้ จะลดน้อยถอยลงไปมากๆเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง โดยพบว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนธันวาคม หรือต้นมกราคม เราก็จะเห็นเจ้าทองกวาวเริ่มทยอยออกดอกแล้วนะครับ ซึ่งการออกดอกนั้นเขาก็จะทยอยทิ้งใบเหล่านี้ให้หลุดร่วงแห้งลงบริเวณโคนต้นด้วย จากนั้นก็จะทยอย ออกดอกออกมา บานสะพรั่งเต็มต้นแบบนี้ และก็ทยอยอีกเช่นเคยครับ เขาจะค่อยๆทยอยทิ้งดอก ไปเรื่อยๆ จนร่วง หมดต้นเลยนะครับ ซึ่งการออกดอกนี้อาจจะกินระยะเวลายาวไป 2 เดือน 3 เดือน หรือบางครั้งเราอาจจะพบว่าในปีที่มีความแห้งแล้งมากๆ ตัวเขาเองก็จะออกดอก อาจจะเลยไปถึงช่วงเดือนเมษายน หรือช่วงเข้าสงกรานต์ก็เป็นไปได้ครับ ดอกของทองกวาวที่ออกดอกมานั้นมีลักษณะเป็นช่อดอกอย่างที่บอกไปในตอนต้น ซึ่งตัวรูปร่างของดอกนั้น หากท่านเคยทานแกงส้มดอกแค ลักษณะของดอกก็เป็นเหมือนเช่นกับดอกแคบ้านที่เราบริโภคกัน ก็ไม่ทราบว่ามีใครเอาเจ้า ดอกของทองกวาวไปแกงส้มหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือว่าตัวทองกวาวหลายๆส่วนของต้นเขาก็อยู่ในตำรับยาของแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ มีสรรพคุณหลายอย่างเลย หากท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดอยากจะปลูกทองกวาว ก็ไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าหากท่านต้องการจะปลูกจากต้นเล็กๆ โดยอาศัยการขยายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นการปักชำการตอนกิ่ง รวมไปถึงการเพาะเมล็ดทำให้เราได้เห็นดอกเขาล่าช้าที่สุด วิธีการที่นิยมมากๆในการที่จะนำเจ้าทองกวาวมาปลูกในสถานที่ในพื้นที่ตกแต่งสวนต่างๆ เราก็พบว่าจะนิยม ใช้ไม้ล้อมในการขุดล้อมมาปลูกในพื้นที่ก็จะสวยทันใจ สามารถจะเห็นดอกเขาได้ในฤดูกาลถัดไป ซึ่งการเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกทองกวาวนั้น ก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่สามารถขึ้นในธรรมชาติขึ้นในพื้นที่แห้งแล้งได้ รวมไปถึงพื้นที่หัวไร่ปลายนาต่างๆ นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ต้องการความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ ตัวทองกวาวยังคงเป็นต้นไม้ที่ต้องการความอุดมสมบูรณ์ของดิน ค่อนข้างสูง มีอินทรีย์วัตถุสูงสูงรวมไปถึงดินร่วนแล้วก็ระบายน้ำดี หากเราสามารถจะปรุงดิน แล้วก็เตรียมดินในลักษณะแบบนั้นไว้ให้เขาได้ โดยการขุดดินเดิมออกเสียก่อน แล้วก็ปรุงดินให้มีคุณสมบัติดังกล่าว โดยอาจจะใช้ดินปลูกเดิม ผสมกับอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็สามารถจะใช้ใบไม้ที่อยู่บริเวณนั้นๆนะครับ ในอัตราส่วนดินปลูก1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็เศษใบไม้ในบริเวณนั้น ผสมคลุกเคล้าลงเข้าไป ก็จะทำให้ดินปลูกนั้นมีคุณสมบัติ อย่างที่ว่าคืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ร่วนระบายน้ำดี ถ่ายเทอากาศดี ก็เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบเลย ทองกวาวไม่ชื่นชอบการขังน้ำแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามีอาการขังน้ำเราปลูกเขาแช่น้ำไว้ มีโอกาสอย่างยิ่งเลยครับ ที่เราจะเห็นทองกวาวต้นนั้นที่เราอุตส่าห์ซื้อต้นหนึ่งมาต้นใหญ่ๆ ราคาหลายสตางค์ก็ล้มหายตายไป ยืนต้นตายให้เราเห็นทันทีเลย ถ้าท่านกังวลว่าพื้นที่ที่เราปลูกจะขังน้ำไว้หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แนะนำเลยว่าถ้าหากสามารถพูนโคนดิน ให้เขาอยู่เหนือพื้นดินปกติ ก็จะทำให้ตัวทองกวาวลดโอกาสจะยืนต้นตายหรือเสียหายจากการถูกน้ำขัง ไปได้มากทีเดียวครับ นอกจากนี้แล้วการดูแลรักษาก็สามารถรดน้ำไปพร้อมๆกับ การรดน้ำต้นไม้อื่นๆได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงการให้ปุ๋ยด้วยเช่นกัน เราก็ หมั่นเติมปุ๋ยคอกให้เขา ถ้าเรามีการให้ปุ๋ยคอกกับต้นไม้พุ่มรอบๆบริเวณอยู่แล้ว เราก็เติมปุ๋ยคอกลงไปให้เขาด้วย รวมไปถึงการใส่ปุ๋ย ละลายช้าหรือปุ๋ยละลายเร็วที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ลงไปในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยสูตร 13 13 13 รวมไปถึงปุ๋ยสูตร 16 16 16 ในช่วงที่เราไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบ เพราะว่าพืชมีแนวโน้มที่ใช้ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลัก ค่อนข้างหมดไปจากผิวดินหรือพื้นดินจำนวนมากเลยครับ เราเติมลงไปให้เขาเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นให้เจ้าทองกวาวออกดอกนะครับ แต่ให้เราควบคุมเรื่องของน้ำให้ได้มากที่สุดเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราปลูกในอาคารสถานที่ที่เรามีการดูแลดีๆจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับพอเข้าช่วงเดือนพฤศจิกายนก็เริ่มงดน้ำไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำเขาอีกต่อไปเลยนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้น้ำเขาแล้วเขาสัมผัสได้ว่าเขามีความชื้นอยู่มากๆก็จะเกิดอาการบ้าใบก็คือไม่ทิ้งใบแล้วก็ไม่ออกดอกเพราะฉะนั้นหากท่านมีต้นทองกวาวอยู่ในบ้านอยู่แล้วและในขณะนี้ไม่ออกดอกก็เป็นไปได้มากว่า ความชื้นของดินในบริเวณนั้นมีสูงมากเกินไปนะครับก็ควรจะงดน้ำ แล้วยังพอจะเห็นเขาออกดอกทันในเดือนนี้หรือปีนี้นะครับนอกจากนี้แล้ว การงดน้ำหรือการให้น้ำนั้นจนแห้งแล้งไปมากๆทองกวาวก็ไม่ออกดอกเช่นกันนะครับเข้าทำนองที่ว่าสุดโต่งไปนะครับให้น้ำมากไปให้น้ำน้อยไปจนแห้งเลยเราจะพบว่าในปีใดที่มีความแห้งแล้งในพื้นทุ่งนาตามหัวไร่ปลายนามากๆแล้วก็ทองกวาวก็จะเลือกที่จะเก็บต้นของตัวเองไว้แล้วก็ไม่ออกดอกนะครับจะมีการทิ้งใบแต่จะไม่ออกดอกทั้งนี้เพื่อลดกิจกรรมในการที่จะทำให้เขาต้องใช้อาหารไปจำนวนมากเพื่อการออกดอก เพราะฉะนั้นความชื้นมากไปหรือความชื้นน้อยไป ก็ไม่ออกดอกหรือออกดอกน้อยนะครับ การที่จะให้เขาออกดอกก็ต้องมีการควบคุมปริมาณน้ำเพียงแต่พอดีในช่วงที่เขามีอาการออกดอกแบบนี้แล้วเราสามารถจะพรมน้ำเพื่อให้เขารักษาความชื้นแล้วก็นำน้ำไปใช้ในกิจกรรมการดำรงชีวิตของเขาก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทองกวาวเป็นต้นไม้ที่สวยสดใสอย่างนี้นะครับ และด้วยความที่เขาเป็นไม้พื้นถิ่นในประเทศไทยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีโรคและศัตรูต่างๆเข้าทำลายนะครับเป็นไปได้ที่มีโรคและแมลงจะเข้าไปทำลาย แล้วก็ไปขัดขวางการเจริญเติบโตของเขาแต่ก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายเสียหายแต่ประการใดเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงและก็ทนทานต่อโรคและแมลงที่อยู่ในบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับการนำทองกวาวไปใช้งานก็ขอแนะนำว่าในกรณีที่ท่าน อยากจะให้พื้นที่ของท่าน ได้มีต้นไม้ที่แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พ้นปีใหม่แล้วเป็นช่วงที่กำลังจะเริ่มเข้าสู่ ฤดูหนาวในช่วงท้ายๆแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วการปลูกทองกวาวไว้จะช่วยย้ำเตือนให้เราได้ตระหนักว่าเข้าสู่ช่วงฤดูกาลหรือช่วงระยะเวลาดังกล่าวแล้วพอเราเห็นทองกวาวออกดอกก็จะจำได้ว่า เราเคยมีความทรงจำกับพื้นที่นี้ในช่วงระยะเวลานี้ อย่างไรก็ตามการปลูกเลี้ยงทองกวาวถ้าหากจะพูดถึง เรื่องแต่ความสวยงามอย่างเดียวก็ คงจะไม่เหมาะสมครับ อย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องตระหนักไว้ว่าทองกวาวเป็นไม้ที่ทิ้งใบ จนถือว่าเป็นไม้ผลัดใบ แล้วก็รวมไปถึงเมื่อออกดอกแล้วก็จะทยอยร่วงหล่นลงมาเรื่อยๆจนเกลื่อนเต็มพื้นแบบนี้ นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านต้องการรักษาความสวยงามของสนามหญ้าให้เขียวขจี ก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดโดยการกวาดพื้นที่เหล่านี้ด้วยนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีพื้นที่บ้านสวน ที่อยากจะมีต้นไม้สวยๆงามๆแบบนี้ ก็แนะนำเชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ มีอยู่เป็นประจำที่ Muuyehn Studio นะครับ เชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะว่ามือเย็นเป็นช่องที่ผลิตรายการ ที่มีสาระเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ เราผลิตรายการ สัปดาห์ละหลายตอนเลย ถ้าหากท่านกลัวพลาดสาระดีๆที่มือเย็นอัพคลิปมาแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และนอกจากนี้แล้วหากท่านมีกัลยาณมิตรที่กำลังสนใจจะปลูกต้นไม้ที่ให้สีสันสวยงาม แล้วก็มีความทนทาน มีความอึดอดทนอย่างทองกวาว แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับทองกวาวด้วยนะครับ ในตอนนี้ Muuyehn Studio และทองกวาวขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ